โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HPR Gamer นะครับผมโอเคฮะวันนี้เราก็อยู่กับช่วงสาระน่ารู้นะครับก็ถามว่าน่ารู้ยังไงนะครับวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการบล็อกเบอร์โทรศัพท์นะครับบล็อกเบอร์โทรศัพท์นะครับจบนอกด้วยกูอ่ะ นะ อันดับแรกนะครับเข้าไปที่รูปตรงนี้ฮะ ปึ๊บเข้ามาเลยครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรเข้าโทรออกของเราหลายๆคนนะครับนะให้เราเลือกไปที่จุด3จุดตรงนี้ครับข้างแว่นขยายนะ แล้วจะมี ข้อความเข้ามาต่างๆนะครับเป็นการโทรเข้าการโทรออกนู่นนี่ให้ไม่ต้องสนใจครับสนใจไปที่ การตั้งค่านะครับให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าปุ๊บพอมาถึงหน้านี้นะครับนะก็จะมีช้อยให้เราเลือกนะครับเป็นการบล็อกเบอร์บล็อกหมายเลขนั่นเองนะครับแล้วก็การบันทึกการโทรอะไรเราไม่สนใจนะครับสนใจไปที่ข้อความแรกนะครับ บล็อกเบอร์บล็อกหมายเลขนะฮะเข้าไปเลยครับ ปึ๊บพอเข้ามาปุ๊บมันจะอยู่หน้านี้นะฮะ ให้เราอ่านไปที่เพิ่มเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วบางคนถามว่าบล็อกเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่รู้จักคืออะไรนะครับคือข้อความแรกนะฮะ ถามว่าบล็อกอันนี้คือถ้าเราเปิดตรงนี้ปุ๊บนะครับ ทุกเบอร์โทรศัพท์นะครับที่โทรเข้ามาหาเราเราจะไม่สามารถติดต่อเราได้เลยเขาจะไม่สามารถติดต่อเราได้พูดอย่างนี้ถึงจะถูกใช่ไหม แล้วอันที่สองนะครับคือบล็อกหมายเลขนะครับก็คือเฉพาะเบอร์ที่เราต้องการอยากจะบล็อกนะฮะอันบนนะครับที่หรือว่าผมเนี่ยไม่แนะนำให้เปิดนะครับเพราะว่า เราต้องมีเบอร์เขาก่อนนะครับหรือว่าเมมเบอร์เขาก่อนเขาถึงจะโทรหาเราได้นะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าใช้ได้ในบางกรณีนะครับก็คือว่าเราไม่อยากให้ใครโทรหาเราเลยนะครับในช่วงนี้เราขอเก็บตัวนะฮะเราก็สามารถเปิดได้นะครับบล็อกทุกเบอร์เลยนะครับที่เราไม่รู้จักนะ แล้วก็ถ้าผมจะแนะนำนะครับในกรณีนี้นะครับหนีแฟนนะครับ แฟนโทรจิกแฟนโทรนู่นนี่นั่นนะครับหรือบางคนนะครับเป็นโรคจิตบ้างอะไรบ้างนะครับที่โทรหาเราแล้วเวลาเราไม่รับสายเนี่ย โทรแม่งอยู่นั่นแหละนะฮะ นะฮะคนนะไม่ใช่ไก่แม่งจิกอยู่นั่นแหละนะ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งเรารับโทรศัพท์ไปแล้วมันก็ไม่คุยมึงโทรมามึงไม่คุยมึงโทรมาเพื่อ ผมแนะนำนะครับทำยังไงนะครับให้เรากดไปที่ตรงคำว่าเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ครับแล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการจะบล็อกไปเลยนะครับอาทิเช่นนะครับผมจะกรอกเป็นเบอร์0800900088889900นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับอาทิเช่นนะนี่คือตัวอย่างนะครับไม่ใช่เบอร์จริงนะฮะ ก็กรอกเสร็จสับปุ๊บทบทวนว่ามันคือใช่นะฮะแล้วก็กดไปที่บวกตรงนี้นะครับผมปึ๊บ เห็นไหมฮะมันจะขึ้นว่าคุณจะไม่สามารถรับสายจากเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะครับก็คือเขาไม่สามารถติดต่อเราได้นะครับแต่เราสามารถโทรกลับไปได้นะครับหรือติดต่อผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนั้นได้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือว่านะครับเบอร์นี้เขาจะโทรหาเรานะครับแล้วมันจะขึ้นเสียงว่าหมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถามว่าเฮ้ยถ้าเลิกงอนแล้วล่ะหรือว่ารู้แล้วล่ะว่าเขาโทรมาเขาคือใครนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่า คือเราอยากให้เขาติดต่อเราทำยังไงนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับเมื่อก่อนตอนแรกเรากดคำว่าบวกใช่ไหมตอนนี้เราก็กดคำว่าลบนะครับเพื่อลบเบอร์นี้ทิ้งไปนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาสามารถติดต่อเราได้อะไรประมาณนี้นะครับก็คือเราไม่บล็อกเขาแล้วอะไรประมาณนี้นะ หลังจากที่เราลบเบอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถติดต่อกันได้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะบล็อกเพื่อนบล็อกแฟนบล็อกนู่นนี่นั่นนะครับโอเคนะฮะถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมบ๊ายบาย